แต่หอม
สวัสดีครับจาก ไวกะต๊อออนทัวร์นะครับพระวันนี้จะมาพากินเที่ยวลองชิมมาม่าของประเทศอะไรนะ
เผ็ดมาเลเซียเผ็ดมาเล
มาเลเซีย
มาเลเซียครับว่าเผ็ดเผ็ดที่สุดใน
มาม่า
เอ้ยหอมนะหอมนะ
โลกนะครับ ลองดูว่าจะเผ็ดสักแค่ไหนครับผม
กลิ่นเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ
ลองเลยครับอ่ะลองเลยลองจับเกมจับกล้องให้เขา
อ่า
นั่งเลยนั่งเลย
อ่า
กินเลยครับกิน
อืม
ลองดูนะเอา
เลยไม่ร้อน
กินเลยครับชิมเลย
จริงๆนะ
ไม่ร้อนกินเลย
นั่งเลย
เห็น
กินเลยกินเลย
ยืนก็ได้แหมยืนก็ได้
ผมเป็นกำลังใจให้
ชัดไหมชัดไหมเอาหน้าเต็ม
อ่ะ ชัดชัดอยู่กลิ่นเป็นไงบ้างกลิ่น
ๆอ่าอยากลองดูนะครับ
เฮ้ยหอมนะผมว่าหอมนะ
กินเลยครับไม่ร้อนไม่ร้อนกินเลยครับ
อืม นี่ก็หอมนะครับ
ผมว่าหอมนะ
น่าจะอร่อยแล้วลองชิมดูนะครับ
อร่อยอยู่แล้วแปดสิบห้าบาทไม่อร่อยผมคงไม่สั่ง
อืม คำแรก อืม ซูมหน่อย
อืม
อืม
ใจเย็นใจเย็นยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
รสชาติได้รสชาติได้
ยังไม่
แต่ยังไม่รู้ว่า
ราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่กล่องนี้
ต่อเนื่องต่อเนื่อง
ราคาเท่าไหร่นะครับ
แปดห้าแปดห้าป่ะ
แปดสิบห้าบาทนะครับผมถ้วยหนึ่งนะครับ มาจากประเทศมาเลเซีย
อืม เยอะแบบมาดูไหนอยดูหน่อย ก็ก็เท่ากับมาม่าปกติเนาะ
อ่าเท่ากับมาม่าปกติเดี๋ยวลองชิมดูว่าจะเผ็ดสักแค่ไหนนะครับ
เยอะกว่านี้ อีกคำหนึ่งเอาลอง
นี่คำที่สองแล้วนะครับ
เอ้ยหน้าเริ่มแดงแล้วนะ
แดงแล้วใช่ไหมอ่าเดี๋ยวลองดูทีนะครับ
อืม
อืม
รสชาติรสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อยนะครับแต่ว่าจะเริ่มเผ็ดมานิดนึง
<laughs> เริ่มเริ่มเห็นแล้วนิดนึง รสชาติมันเป็นยังไงเหมือนเหมือนยังไงว่ามีไก่ไหม
ไม่เหมือนไก่นะครับจะเหมือนว่าอ่า
ไม่รู้เลยไม่เหมือนนะ
เหมือนมาม่าบ้านเราอะแต่ว่ามันจะเริ่มเผ็ดแสบๆร้อนๆขึ้นมา
เหมือน <laughs>
นิดนึง เดี๋ยวเราดูให้หมดนะครับ
เออเออ
ลองกินต่อเนื่องลองกินต่อเนื่อง
อืม
อย่าหยุดถ้าหยุดแล้วขึ้นเลยบอกให้
เริ่มมาแล้วนิดนึงนะ อืม
เจมลองให้คนถ่ายลองคำนี้ดิ ได้รู้รสชาติให้เจมลองคำนึง
นี่ก็จะหมดแล้วนะครับผมอีกหน่อยนึงครับ
หน้า เออเหลืออีกหน่อยหนึ่ง
ใกล้หมดละ
แต่หน้าเริ่มแดงนะ
เดี๋ยวคอยดูนะครับ
ตอนแรกเขาบอกไม่เผ็ดหรอกสักพักนึงเขาบอกเริ่มมาแล้ว
อืม คนถ่ายน้ำลายไหลแล้ว
อือหือ
อือหืออร่อยอร่อยไม่เผ็ดไม่เผ็ดเลย
แล้วก็ อร่อยมาก
ไม่เผ็ดใช่ไหม
มันจะเป็นแบบแสบๆข้างในนิดนึง
เออไม่ เออ
แต่ก็โอเคนะครับสำหรับคนกินเผ็ดนี้ปกติ
อ่าดู
แต่ถ้า
ยี่ห้ออ่า
คนที่ว่า กินเผ็ดไม่ได้นี่มาเจอเนี่ยน้ำตาไหลแน่นอนครับ
เอาน้ำนี่
อืม
นี่นี่ไม่มี
อันนี้ก็เริ่มไหลแล้วนะ
นี่ก็เริ่มไหลนะครับ โอเคครับ
พี่ชอบกินเผ็ด บอกว่ากินบอกแล้วไงว่ากินให้หมดเสียดายแปดสิบห้า